การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มโรงเรียนอุดมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองแห้ว อำเภอทัพทัน จังหวัดอุทัยธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง ประเด็นการนำเสนอ ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน การดำเนินงานนโยบาย ห้า คุณภาพ การดำเนินงานกระดุมโมเดล และประเด็นท้าทายของผู้บริหารตามข้อตกลงการพัฒนางาน ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านหนองแห้ว โรงเรียนบ้านหนองแห้ว ตั้งอยู่เลขที่ สองทับสอง หมู่เจ็ด ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นำโดย นางจำนงชื่นชม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแห้ว ข้าราชการครูจำนวน สี่ คน ครูอัตราจ้างจำนวน สาม คน ธุรการโรงเรียนจำนวน หนึ่ง คน และนักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน ข้อมูลจำนวนนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองแห้ว มีจำนวนนักเรียน เจ็ดสิบสี่ คน และโรงเรียนวัดวังสาริกา เข้ามาเรียนรวม ตั้งแต่ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขณะนี้มีจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสองโรงเรียน เก้าสิบห้า คน การดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน การดำเนินงานนโยบาย ห้า คุณภาพ มีองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณภาพ สอง โรงเรียนคุณภาพ สาม ครูคุณภาพ สี่ เครือข่ายพัฒนาการศึกษาคุณภาพ และ ห้า นักเรียนคุณภาพ โรงเรียนคุณภาพ ประเด็น ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้มีความประพฤติและเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำทางวิชาการ มีทักษะทางด้านการใช้เทคโนโลยี มีความสามารถในการประสานงาน และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี โรงเรียนคุณภาพ ประเด็น การบริหารจัดการ โรงเรียนจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สถานศึกษาสามารถบริหารจัดการที่เป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ เป็นที่ยอมรับของชุมชนและท้องถิ่น โดยผู้บริหารสถานศึกษานำหลักการ ห้า ช คือ ชง เชื่อม ใช้ เช็ค และแชร์ อันเป็นโมเดลในการบริหารจัดการของโรงเรียนบ้านหนองแห้ว มาเป็นรูปแบบในการบริหารจัดการ รวมกับวงจรเชิงระบบ เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เกิดคุณภาพต่อไป โรงเรียนคุณภาพ ประเด็น สภาพแวดล้อม โรงเรียนมีการบริหารจัดการอาคารสถานที่ จัดภูมิทัศน์ให้สวยและสะอาดตา ร่มรื่น น่าอยู่ ถูกสุขลักษณะ และสามารถให้บริการแก่ชุมชนได้ โรงเรียนคุณภาพ ประเด็น ห้องเรียน ครูประจำชั้นจัดทำเอกสารประจำชั้นเรียน มีวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เป็นระเบียบ มีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเท มีความปลอดภัย มีสื่อนวัตกรรมอย่างเหมาะสม และเพียงพอต่อการเรียนการสอน ครูคุณภาพ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการนิเทศ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาประสิทธิภาพให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการประกันคุณภาพการศึกษา และมีบทบาทตามลักษณะของครูในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รวมถึงเป็นผู้มีความรู้ มีทักษะการสอนที่ดี สามารถใช้เทคโนโลยีเท่าทันตามยุคสมัย และเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เครือข่ายพัฒนาการศึกษาคุณภาพ ประเด็น กลุ่มโรงเรียน คณะครูเข้าร่วมกิจกรรมโครงการต่างๆของกลุ่มโรงเรียนอุดมศึกษา พร้อมทั้งประสานงานร่วมกัน เพื่อดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพ เช่น กีฬากลุ่ม งานวันครู และการอบรมต่างๆ เป็นต้น เครือข่ายพัฒนาการศึกษาคุณภาพ ประเด็น ชุมชน ทางโรงเรียนมีการสร้างภาคีเครือข่าย ทั้งภายในและภายนอก รวมถึงประสานการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ เช่น การจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การประชุมผู้ปกครอง และการช่วยเหลืองานในชุมชน เครือข่ายพัฒนาการศึกษาคุณภาพ ประเด็น ผู้ปกครอง ทางโรงเรียนมีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง โดยมีการจัดประชุมผู้ปกครองในทุกภาคเรียน เพื่อชี้แจงนโยบายต่างๆ และทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเป็นอย่างดี เช่น การระดมทรัพยากร การสนับสนุนงบประมาณสำหรับกิจกรรมต่างๆ เป็นต้น อีกทั้งโรงเรียนยังมีช่องทางสื่อสารทางกลุ่มไลน์โรงเรียน เพื่อประชาสัมพันธ์ข่าวสารและกิจกรรม รวมถึงรับฟังข้อคิดเห็นจากผู้ปกครองได้ทุกเวลา เครือข่ายพัฒนาการศึกษาคุณภาพ ประเด็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนเงินงบประมาณสำหรับการจัดโครงการและกิจกรรมจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระทุ่มในทุกปีการศึกษา พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกสมกิจนวกุลเรื่อยมา อาทิเช่น กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมกีฬาสีภายใน โครงการสภาเด็กและเยาวชน โครงการอบรมศีลธรรม เป็นต้น เครือข่ายพัฒนาการศึกษาคุณภาพ ประเด็น มหาวิทยาลัย สถาบัน หน่วยงาน และองค์กรอื่น มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ทำความร่วมมือกับโรงเรียน เพื่อส่งนักศึกษามาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในทุกปีการศึกษา โรงพยาบาลประจำตำบลหนองกระทุ่ม ลงพื้นที่ตรวจสุขภาพให้แก่นักเรียนในทุกปีการศึกษา ทางโรงเรียนได้ร่วมจัดนิทรรศการเพื่อเผยแพร่ผลงานนักเรียนกับกลุ่มโรงเรียนและสำนักงานเขตพื้นที่ ศูนย์การศึกษาพิเศษเข้าช่วยเหลือนักเรียนที่เจ็บป่วยเพื่อสนับสนุนด้านการดูแลรักษา บริษัทเครดิตบูโรจำกัดนำอุปกรณ์การเรียนและชุดพละมาบริจาคให้แก่นักเรียน เกษตรอำเภอจัดอบรมให้ความรู้เรื่องศาสตร์พระราชาให้แก่นักเรียน และทางโรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นๆอยู่เสมอ นักเรียนคุณภาพประเด็น เกณฑ์เด็กเข้าเรียนครบ โรงเรียนจัดทำข้อมูลเด็กก่อนวัยเรียนในพื้นที่เขตบริการของโรงเรียน มีการลงเยี่ยมบ้านนักเรียน คัดกรอง และจัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียนรายบุคคลอย่างเป็นระบบ นักเรียนคุณภาพประเด็น มีทักษะและเรียนจบหลักสูตร นักเรียนมีทักษะในการคิดและแก้ไขปัญหา มีทักษะชีวิตและทักษะในการงานอาชีพพื้นฐาน พร้อมทั้งเรียนจบหลักสูตรโดยผ่านเกณฑ์การจบการศึกษาครบทุกคน การดำเนินงานกระดุมโมเดล ในระดับชั้นอนุบาลมีการขับเคลื่อนนโยบายกระดุมโมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย ตามคู่มือที่ได้รับจัดสรรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ
องค์ประกอบที่หนึ่ง K Knowledge คือความรู้ความเข้าใจ อันเกิดกับผู้บริหารสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้องกับเด็กปฐมวัย เพื่อนำมาใช้พัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยให้มีคุณภาพ องค์ประกอบที่สอง R Readiness การเตรียมความพร้อมของเด็กปฐมวัย คือการส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านต่างๆ ทั้งทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ที่สอดคล้องตามวัย และธรรมชาติของเด็กปฐมวัย องค์ประกอบที่สาม A Attitude ทัศนคติที่ดีต่อการศึกษาปฐมวัย คือ ระดับความรู้สึกนึกคิดที่เกี่ยวข้องกับภาวะทางจิตใจของบุคคลในทุกๆฝ่าย ในด้านบวกต่อการศึกษาปฐมวัย ทัศนคติที่ดีต่อการจัดการศึกษาปฐมวัย จะทำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมีความคิดและพฤติกรรมในการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยไปในทิศทางเดียวกัน องค์ประกอบที่สี่ D Discipline ความมีระเบียบวินัย คือความสามารถในการควบคุมพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์และอารมณ์ของตนเอง และแสดงพฤติกรรมไปในทางที่ดีมีความเหมาะสม มีวินัยในตนเอง มีคุณธรรมจริยธรรม คือมีความซื่อสัตย์ ความเมตตากรุณา มีน้ำใจ ช่วยเหลือแบ่งปัน สำนึกรักในบ้านเกิดและภาคภูมิใจในความเป็นไทย องค์ประกอบที่ห้า U Upgrading การยกระดับคุณภาพของเด็กปฐมวัย คือแนวทางที่ใช้ในการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัย เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในด้านคุณภาพของเด็ก ซึ่งเกิดขึ้นมาจากการพัฒนากระบวนการบริหารและจัดการ และการพัฒนาทักษะการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ และมีความสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย องค์ประกอบที่หก M Mother Nature พลังธรรมชาติ คือพลังขับเคลื่อนที่มีอยู่ในตัวตามธรรมชาติของเด็กปฐมวัย เต็มไปด้วยความปรารถนาตามธรรมชาติ มีความอยากรู้อยากเห็น สำรวจ ทดลอง และความคิดจินตนาการถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆ สามารถสร้างสรรค์ตัวเองได้ตั้งแต่เด็ก ประเด็นท้าทายของผู้บริหารตามข้อตกลงการพัฒนางาน เรื่อง กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมการเขียนได้ลายมือสวยของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแห้ว ปัจจุบันเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้เรียนได้อ่านได้เขียนน้อยลง โดยเฉพาะเรื่องของการเขียนลดน้อยลงมาก ทำให้ผู้เรียนเขียนผิดผิดถูกถูกลายมือไม่สวย ซึ่งการเขียนไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างหนึ่ง จากเหตุผลดังกล่าวจึงได้มีการศึกษากลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมการเขียนได้ลายมือสวยของผู้เรียนโรงเรียนบ้านหนองแห้ว เพื่อนำกลยุทธ์ไปใช้ในการบริหารจัดการต่อไป กลยุทธ์ในการพัฒนาส่งเสริมการเขียนได้ลายมือสวย มีดังนี้ หนึ่ง สร้างความตระหนักร่วมกัน ให้ครูเห็นความสำคัญและพร้อมที่จะร่วมดำเนินการแก้ปัญหา สอง สร้างการมีส่วนร่วม ให้คณะครูได้มีส่วนร่วมในทุกกระบวนการขั้นตอน สาม วางแผนดำเนินการร่วมกัน จัดทำคู่มือเขียนได้ลายมือสวย สร้างแบบฝึกเขียนได้ลายมือสวยจำนวนหกเล่ม สี่ ลงมือปฏิบัติจริง ดำเนินการกับนักเรียนในทุกชั้นเรียน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ห้า มีการนิเทศกำกับติดตาม ให้การช่วยเหลือจากผู้บริหารและครูวิชาการ หก สรุปผล วิเคราะห์ผลการดำเนินงานร่วมกัน และนำผลไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาต่อไป ผลลัพธ์ที่ได้จากการนำกลยุทธ์ไปใช้ คือ ผู้เรียนโรงเรียนบ้านหนองแห้ว เขียนได้และมีลายมือสวย โดยมีผลการประเมินในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เขียนได้ลายมือสวย ยกชั้น อยู่ในระดับดีมาก จบการนำเสนอ โรงเรียนบ้านหนองแห้ว ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ